สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง ดีเจไอซ์พาเที่ยว แล้วก็ FC ช่องFC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะนะคะ ก็ มาเจอกันอีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> วันนี้รู้สึกขยัน <laughs> อีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะกับหัวข้อนะคะ จากเหตุที่ ช่วงหลังๆลุงพลก็ออกมา เอาคืนออกมาเรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> ออกมาตอบข้อสงสัยไอ้แป้งเนาะออกมาเอาคืนจัดคืนจัดหนักจัดเต็มให้ไอ้ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนของตาดาวอังคารเนาะก็คงจะทำให้ยาย600แล้วก็ตาชอณดาวอังคารคงจะไม่พอใจมากเหมือนกันแหละเนาะไปแตะเอาลูกชายคนโปรดของแกเนาะนะคะจัดหนักจัดเต็มนะ <laughs> นะ มันก็ด่าลุงพลมาหลายปีแล้วเนาะว่าไอ้ควายไอ้ควายเนาะ ช่วงนี้แหละช่วงในช่วงเดือนเนี้ยที่ลุงพลออกมาจัดหนักคืนบ้างเนาะเอาคืนบ้างปล่อยให้เขาด่ามาหลายปีแล้วช่วงนี้ลุงพลก็เลยออกมาเอาคืนบ้างเนาะด่ากลับไปบอกว่า <laughs> ไอ้ชาติหมาโอ้โห <laughs> ขอด่าหน่อยเถอะนะด่าว่าไอ้ชาติหมาแล้วกันเนาะดีนะที่อยากว่า ยังไม่ด่าเนาะว่ามึงไอ้ลูกหมาเนาะ <laughs> ยังไว้หน้าพ่อกับแม่มันอยู่เนาะยังเกรงใจพ่อกับแม่มันอยู่เนาะ บอกว่าดีเท่าไหร่แล้วที่กูไม่ด่ามึงว่าไอ้ชาติหมาไอ้ลูกหมาเนาะเอาแค่ชาติหมาพอ <laughs> นะยังไว้หน้าคนบางคนอยู่เนาะตากับยายณดาวอังคารอยู่เนาะนะคะก็บอกว่าเอาแค่ไอ้ชาติหมาพอนะแต่ก็ไปแตะเอาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแกนะคงจะไม่พอใจเนาะ แล้วก็ ได้ยินว่า ลูกๆฝั่งนู้นเนาะเขาจะ บอกว่าแล้วก็บางประโยคมันก็อาจจะกระทบไปถึงตาชอณดาวอังคารเนาะนะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ลุงพลไม่ไว้หน้าแล้วนี่ไม่ไว้หน้าใครแล้วไม่เกรงใจใครแล้วเนาะจากที่เมื่อก่อนก็ยังเกรงใจยังไว้หน้า ตายายณดาวอังคารเดี๋ยวนี้เขาไม่ไว้หน้าแล้วเนาะเพราะว่าก็เขาก็คงจะ หมดความอดทน <laughs> นะเขาก็ไม่ไว้หน้าแล้วเนาะเขาก็พูดอะไรเขาก็ไม่เกรงใจแล้วเนาะนะคะก็คงจะไม่พอใจเนาะก็เลย บอกว่าลูกๆทางฝั่งโน้น จะยุนะจะบอกนะให้ตาดาวอังคารยึดที่สวนยางที่ยกให้ป้าแตนนะเนาะบอกว่าจะเอาคืนเนาะจะยุให้ตาดาวอังคารเอาคืนเนาะเราก็มานึกโอ้โหให้แล้วเอาคืนมะรืนนี้ตายเหมือนเด็กๆว่าเนาะ <laughs> แต่ตาชอแกก็ออกมายืนยันเนาะออกมาพูดผ่านสื่อแล้วนะคะว่าแกไม่เอาคืนหรอกนะแบ่งให้ลูกแล้วคนละ ตรงนั้นตรงนี้เนาะให้เท่าๆกันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแกก็ออกมาพูดยืนยันแล้วว่าไม่เอาคืนเนาะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเนาะ <laughs> วันดีคืนดีลุกมาเอาคืนนี่ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะสวนยางก็ไม่รู้ว่ากี่ไร่เนาะจะกี่ไร่ก็แล้วแต่เนาะให้แล้วเอาคืนนี่มันก็ดูไม่ดีเนาะมันก็ดูยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> ไปเชื่อที่ ลูกๆทางฝั่งนู้นยุให้เอาคืนก็อย่างนั้นหรือเปล่านะถ้าเอาคืนนี่ก็มันจะพูดคำไหนแหละนะคงจะ <laughs> บอกไม่ถูกเนาะให้แล้วเอาคืนอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า แกก็พูดแล้วว่าแกไม่เอาคืนนะอันนี้ก็ยังถือว่าแกก็ยังโอเคนะตาก็ยังโอเคไม่เอาคืนถ้าเอาคืนก็บอกว่าหมดคำจะพูดแหละเนาะนะคะแล้วก็ พรุ่งนี้วันที่25นะคะก็เห็นว่า จะมีการนัดสืบพยานอีกเนาะก็ไม่รู้ว่าใครบ้าง สืบใคร น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยแหละเราก็ฟังเราก็จำไม่ได้เนาะสืบพยานฝ่ายโจทก์มาหลายปากหลายนัดแล้วนะคะก็พรุ่งนี้ก็ สืบพยาน ทางที่เป็นเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะนะคะพรุ่งนี้ก็ เฝ้าเกาะติดสถานการณ์ <laughs> ลุงพลป้าแตนก็ขึ้นศาลเนาะบ่อยเนาะช่วงเดือนนี้หลายนัดเลยนะคะแต่ว่าตลอดเวลาทุกนัดที่ผ่านมาเราก็เห็นท่าทีเห็นสีหน้าของลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้วิตกกังวลเนาะนะคะก็ร่าเริงแจ่มใสบอกว่ากินอิ่มนอนหลับดีกินข้าวอร่อยอยู่ว่าอย่างนั้นเนาะนะคะ นะก็ พรุ่งนี้ก็คอยเกาะติดสถานการณ์เนาะเอาใจช่วยลุงพลป้าแตนนะคะก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีก็แล้วกันเนาะเหล่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องก็คงจะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเนาะ <laughs> ดูแล้วก็อบอุ่นดีนะคะ ไปทำเกาะติดเนาะไปให้กำลังใจลุงป้าเนาะนะคะก็เราก็เกาะติดอยู่ทางบ้านเราไม่มีโอกาสได้ไปก็ติดตามอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ สังเกตดู <laughs> สังเกตดูเนาะฝั่งลุงพลนี่ก็ 20-30 ช่องเนาะที่ไปอยู่ตรงหน้าศาลเนาะแต่ฝ่ายทางแม่เนาะผู้สูญเสียก็ไม่ค่อยมีอ่ะเห็นมี 2-3 คนนั่นเองนะก็ไม่รู้ มันแสดงถึงอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะทำไมไม่มีใครไปให้กำลังใจ หรืออะไรยังไงเนาะ <laughs> นะคะมันก็เป็นข้อ เปรียบเทียบเหมือนกันเนาะทำไม ฝ่ายที่เป็นตกเป็นจำเลยสังคมเนี่ยถึงได้รับความรักความเมตตาเนาะ จาก FC จาก ยูทูบเบอร์เยอะแยะเนาะทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วเขาแสดงออกด้วยนะเขามาเกาะติดเขามาแสดงออกแสดงตัวกันเลยนะคะ ส่วน <laughs> นะส่วนทางนั้นเขาก็อย่างที่เรารู้เนาะนะคะดูจากผู้ติดตามก็ประมาณกี่หมื่นอะ 40,000 กว่าเนาะแต่ผู้ติดตามทางฝ่ายลุงพลป้าแตนนี่ 400,000 กว่าเกือบ 500,000 เนาะมันสื่อถึงอะไรอ่ะ มันสื่อถึงอะไรเนาะแสดงว่า FC พลังเงียบฝ่ายลุงพลป้าแตนนี่เยอะเนาะที่เขาไม่แสดงตัวที่เขาไม่มีโอกาสได้มาตรงนั้นเขาก็ติดตามอยู่ที่บ้าน ดูความเคลื่อนไหวอยู่ที่บ้านเนาะนะคะ เราเองก็เหมือนกันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปตรงนั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้อยู่ทางบ้านเกาะติดอยู่ทางบ้านนั่นเองค่ะ มีโอกาสก็อยากจะไปเหมือนกันนะ ที่โคกหนองนาลุงพลเนาะอยากไป กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตเหมือนกันเนาะแล้วก็ช่วงหลังปีใหม่มีข่าวแว่วๆว่าจะมีการฉลองเนาะอยากไปจังเลยเนาะเดือนมกราคมเนาะเป็นช่วงเดือนเกิดของดีเจไอซ์ด้วยเนาะก็อยากไป <laughs> อยากไปแล้วก็อยากไปอยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขตรงนั้นด้วยเนาะเมื่อก่อนตอนที่มีวันเกิดลุงพลใช่ไหมที่เขาจ้างรถแห่มาเนาะโอ้โฮเราก็ได้เห็นเนาะว่าชาวบ้านเขามาร่วม แสดงความยินดีมาร่วมสนุกสนานมากมายทุกฝ่ายเลยเนาะนะคะ ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอสมทั้งนางรำทั้งเด็กวัยรุ่นเนาะเขาก็มาแล้วก็เหตุการณ์ก็ปกติเรียบร้อย ไม่มีการตีกันหน้าฮ้านเนาะ <laughs> นะคะ เด็กวัยรุ่นมากันทั้งหมู่บ้านมาเต้นมาร่วมสนุกสนานกัน บรรยากาศเป็นเต็มไปด้วยความสดชื่นทั้งวันเลยเนาะวันนั้นเนาะเราก็โอ้นะอยากก็ เราก็อยากไปบ้างเนาะนะคะ โดยเฉพาะถ้างานฉลององค์ปู่เนี่ยคงจะยิ่งใหญ่กว่านั้น ตอนนั้นแค่วันเกิดลุงพลเนาะแล้วก็มีรถแห่มานะ ก็ยังสนุกสนานขนาดนั้นเลยนะ ถ้ามีโอกาสเนาะขอให้เรามีโอกาสได้ไปก็แล้วกันเนาะถ้ามีโอกาสเนาะได้รับโอกาสก็จะไปเหมือนกันนะคะ อยากจะไปจังเลยเนาะอยากไปอยู่ในบรรยากาศของความสุขสนุกสนานตรงนั้นนั่นเองค่ะอยากไปเจอพี่ๆยูทูบเบอร์ตรงที่โคกหนองนา ทุกท่านด้วยเนาะก็ติดตามอยู่ทุกช่องค่ะ กดติดตามให้เนาะFC ยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงพลค่ะ ก็เข้าไปกดติดตามให้ แทบทุกช่องแหละนะคะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน ก็อยากจะไปสัมผัส อยากจะไปทำความรู้จัก อยากไปร่วมสนุกนะคะ ในงานเฉลิมฉลองด้วยเนาะอยู่ในช่วงฤดูหนาว บรรยากาศคงจะหนาวมากเลยเนาะทางภาคอีสานนะคะคลิปนี้ก็คุยกันแค่นี้ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง ดีเจไอซ์ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่ชอบฟังการวิจารณ์การพูดถึงลุงพลป้าแตนก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ